เอาแล้วก่อนทำป้าย
อืม
อาม่ามีตั้งหลายอันแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ว่าเขาทำอันนี้มาให้ตั้งหลายอันแล้วอ่ะ
มันเริ่มเริ่มเยอะขึ้นนะ
แล้วได้สีสีแค่นี้ แล้วก็คือก็ให้เห็นจำนวนนะแค่นั้น
การผ่าตัด ก็เลยก็เลยก็เลยไปกับท่านโอ้ยตอนนั้นน่ะมันมากพาท่านไปที่ไอ้ ไปที่ด่านซ้ายน่ะปรากฏว่าคนทำไร่น่ะ
ผ่าเป็นร้อยร้อยเคสอะไรนะ
ครับ แล้วก็แบบมืออย่างนี้เลยนะอย่างเงี้ยแบบคือทำทำไร่กระหล่ำไร่อะไรเนี่ยแบบไม่ได้เจอหมอไงแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันรักษาได้อะไรเงี้ยมือแบบจะเสียแล้วอะ โอ้ แบบผ่าจนหมอจะมือล็อกอะ
แล้วเขาผ่า มือมือล็อกเอง
โอ้แบบหนักมากเลยเคสหนักเลยคนละสองนิ้วสามนิ้วแบบเป็นมาเป็นปีๆอ่ะเออ
ครับผม อาจารย์บอกว่าอาจารย์ณรงค์ศักดิ์เก่งมาก
ใช่อาจารย์ชมให้
เออเออสอนสอนทีสอนง่ายสอนทีเดียวเป็นเลย เอาไป
<laughs>
อันนี้เนาะเนาะเนาะเออ
พอให้เจนที่สอนหนูก่อน
อ่า
มันจะบังมันจะบังไหมเออ
อ่า ครับ
บังไหมตอง
บังไหมคะจองหรือว่าต้องข้างหน้าหรือที่กับหรือข้างหน้าก็ได้
เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปตอนตอนพ่อก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งค่อยค่อยตอน
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเออ
เดี๋ยวขยับออกนิดนึงครับ ได้ครับ โอเคครับ ครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ อันนี้อันนี้ต้องถ่าย
อันนี้กล้องคุณหมอค่ะไม่เป็นไรอัด
อ๋อ
ก็เป็นวิดีโอ
วิดีโอเฉยๆค่ะ
อ๋อเป็นวิดีโอครับ
วิดีโออยู่อ๋อครับครับ
ครับ โอเคครับ
คุณแม่เขาพอดีเป็น
ครับ
วันเกิดคุณแม่เมื่อเดือนเมษาก็ไป
ขออนุญาตครับมองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองสามครับ ขออีกภาพครับ
รอบที่แล้วไปกับอาจารย์วิชัยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พี่สนิทกับอาจารย์วิชัยยังไงพี่
โอ้พอดีผมไปผ่าตัดนิ้วล็อกแล้วก็แกไม่ยอมคิดตังค์ผมอ่ะ
อ๋อ
แกก็เลย
อ้าวเข้ามาเลยครับนะ
ชื่ออะไรนะคะ แล้วชื่อ
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไอ้ตัวนี้ก็ ก็กดไปเลยครับ
โอเค
แป๊บนึงพี่ตรงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนี้
ตรงนี้เนาะ
ขอพอไม่เจอขอตรงกลาง
อ๋ออ่า
บังไหม บังไหมตอง
บางไม่กระตองถือว่า
เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปตอนตอนทอดก่อนก็ได้ครับแล้วก็อีกรูปค่อยค่อยตอน
อ่าอ่าตั้งก่อนตั้งก่อนเออ
เดี๋ยวขยับออกนิดนึงครับ ได้ครับโอเคครับ ครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
นะคะ
อันนี้นี่ต้องถ่าย
ของคุณหมอ
อ๋อ
ก็เป็นวิดีโอ
อ๋อวิดีโอ ถ้างั้นโอเคครับอีกรูปหนึง
คุณแม่เขาพอดีเป็น
ครับ
วันเกิดคุณแม่เมื่อเดือนเมษา
ขออนุญาตครับมองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองสามครับ ขออีกภาพครับ
รอบที่แล้วไปกับอาจารย์วิชัยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พี่สนิทกับอาจารย์วิชัยยังไงพี่
โอ้พอดีผมไปผ่าตัดนิ้วล็อกแล้วก็แกไม่ยอมคิดตังค์ผมอ่ะ
อ๋อ
แกก็เลยเคยคุยกันมาตลอด
เออพี่กับบ้านหลบอยู่นี่เลยเนี่ย
ใช่ใช่
หลบอยู่เนี่ยบ้านนิ้วล็อกเนี่ยบ้านนิ้วล็อก
พาไปบ้านแกเรื่อย
ผมผมไปออกหน่วยกับท่านบ่อยผมแบบทำเรียก
อ่า
ท่าน
อาจารย์บอกอาจารย์เก่งมาก
ไป
เป็นคน
ไป ชอบการผ่าตัด ก็เลยก็เลยก็เลยไปกับท่านโอ้ยตอนนั้นมันมากพาท่านไปที่ไอ้เขื่อนสั่งไปที่ด่านซ้ายน่ะปรากฏว่าคนทำไร่นะ
เคสกันเลย
ครับ แล้วเขาแบบมืออย่างนี้เลยนะอย่างเงี้ยแบบคือทำทำไล่กระหล่ำไล่อะไรน่ะแบบไม่ได้เจอหมอไงแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันรักษาได้อะไรเงี้ยมือแบบจะเสียแล้วอะ ผ่าจนหมออย่ามือล็อก
มือล็อกเอง
หนักมากเลยเคสหนักเลยคนละสองนิ้วสามนิ้วแบบเป็นมาเป็นปีๆอ่ะเออ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ณรงค์ศักดิ์เก่งมาก
ใช่อาจารย์ชม
เออสอนสอนที่สอนง่ายสอนทีเดียวเป็นเลย ขอบคุณครับเชียร์ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูต่อช่วงที่กำลังหนักเลย
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยังไงเอกสาร
ได้ได้
เอามาส่งให้ที่นี่ก็ได้
มันต้องเป็นการซูมมันถึงจะพอไหวนะ เดี๋ยวนะ โอเค โอเคนะ
หนักกันนะเนี่ย
โอเค